อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
บรรพชนของเราค่ะ ถ้าเสียชีวิตไปไม่เกินสามปีอะค่ะ
ครับ
มีคำพูดบอกว่าห้ามไปไหว้คำพูดนี้อันนี้จริงไหมคะอาจารย์
ห้ามไปไหว้ คือห้ามไปไหว้
ค่ะ
ในวันเทศกาลนั้น
อ่า
ครับ อ่า ตอนนี้กรณีการไหว้เนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อ เราพูดถึงทำไมก่อน
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ ตายไปแล้วเนี่ย มันก็ เป็นวิญญาณใหม่
ค่ะ
วิญญาณใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไอ้วิญญาณเก่าเนี่ยมันจะรังแก
ค่ะ
เพราะงั้นเวลาเราไหว้ตามเทศกาลเนี่ย
ค่ะ
เพราะวันเทศกาลเนี่ย วิญญาณเนี่ยมันจะเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ที่มารับไหว้ก็มี
อืม
มาแย่งก็มี
อืม
ครับ เพราะวิญญาณพวกวิญญาณไร้ญาติเนี่ย มันก็จะ มีสิทธิ์มาแย่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น วิญญาณใหม่เนี่ย มันจะกลัววิญญาณเก่า
อืม
เพราะงั้นพอเราไหว้ในวันเทศกาลเนี่ย วิญญาณเก่าเนี่ยมันจะมาแย่ง
อื
ครับ
ม
ฉะนั้น ถ้าในกรณี เราไหว้พร้อมกับบรรพชน
ค่ะ
เรามีบรรพชน ที่สิ้นบุญไป
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ไปก่อน อ่า แล้วเราไหว้พร้อมกับ บรรพชนเรา
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรละ
อืม
เพราะบรรพชนเราเนี่ยจะคุ้มครองได้
อืม
ครับ แต่ในกรณี ที่ไม่มีบรรพชน
ค่ะ
เราก็ควรจะไหว้ก่อนหนึ่งวัน
อ๋อ
อ่าเพื่อที่จะไม่ให้มีพวก สัมภเวสีหรือพวกวิญญาณไร้ญาติต่างๆเนี่ย มา มาแย่ง
อืม
บรรพชนเรา
อื
เพราะงั้นเราก็ไหว้ก่อนหนึ่งวัน
ม
แต่วิธีการการไหว้ก่อนหนึ่งวันเนี่ย
อ๋อ
ดีที่สุด ทุกครั้งเวลาเราไหว้ควรจะปักธูปบอกกล่าว
ค่ะ
อันนี้คือดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะขอไหว้ก่อนหนึ่งวันใช่ไหมคะ
หนึ่งวันคือวันไหนบอก
อื
บอกไปเลย
ม ถ้าแต่ถ้าเรามีบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วก่อนหน้านี้เราสามารถไหว้ในวันเดียวกันได้กับบรรพชนเดิม
เราถ้าเราไหว้พร้อมๆกัน
ไหว้พร้อมๆกันได้เลย
เราก็ไหว้ในวันเดียวกันได้เลย
อ๋อแต่ถ้ายังไม่
เพราะบรรพชนของเราเนี่ยคุ้มครองเราอยู่
คุ้มครอง อื
ไม่ได้กลัวแล้ว
ม ก็ไม่จำเป็นจะต้องไหว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันทุกครั้ง
ครับ ว่าไม่ต้อง ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ